สวัสดีครับอะตอม Money Diaries ครับ วันนี้ตอมเอาวิธีออมเงินพิชิตเป้าหมายแบบคุ้มๆมาเล่าให้พวกเราฟังกันครับ ช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้การฝากประจำเป็นอะไรที่คุ้มมาก แล้วก็น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าการันตีว่าเงินต้นปลอดภัยไม่หาย แล้วก็ได้ดอกเบี้ยสูงด้วยนะครับ แล้วยังทำให้เราเนี่ยพิชิตการออมเงินพิชิตเป้าหมายได้อีกด้วย วันนี้ตอมเอาตัวท็อปของวงการมาเล่าให้ฟังเลยครับ เป็นฝากประจำระยะสั้นจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาต้องเรียกว่าตอนนี้นะครับดอกเบี้ยสูงที่สุดในตลาดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สอง แบบที่ตอมเตรียมมาให้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ แบบแรกคือการฝากประจำดอกเบี้ยสูงระยะสั้น เจ็ด เดือนครับ เจ็ด เดือนเท่านั้นได้ดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ได้ดอกเบี้ยในทุกๆเดือนอีกด้วย โอ้โห อันนี้ตอมชอบมากๆครับ แล้วก็ตัวเงินฝากนะครับ เราฝากขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท และไม่จำกัดจำนวนสูงสุดด้วย ใครที่อยากจะเอาเงินมาพักไว้เนี่ยตอมว่าเหมาะสมมากๆนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าปกติแล้วเนี่ยการฝากแบบ เจ็ด เดือนแบบนี้นะครับ ตอมเอาไปบริหารการเงินอย่างไรบ้าง อย่างที่หนึ่งครับ ตอมเป็นคนชอบเที่ยว เราก็จะเก็บเงินครับ ยิ่งใครเก็บตอนนี้นะครับ วันนี้เลยนะ ตอนสักประมาณเดือนเมษาครับ ช่วงที่เราอยู่ในช่วงที่ท่องเที่ยวระยะยาวได้เนี่ยนะครับ ใครเริ่มเก็บตอนนี้ เจ็ด เดือนนั้นมีเงินก้อนแน่นอน อันที่สองนะครับ ถ้าเกิดใครที่อาจจะไม่ได้ท่องเที่ยวหรือเก็บเงินท่องเที่ยวไปแล้วนะครับตอมว่ามันเหมาะสมกับการที่จะเอามาพักเงินสะสมเงินไว้นะครับ ออมเงินไว้เพื่อจะเตรียมจ่ายค่าเทอมนะครับ ค่าเบี้ยประกันของปีหน้านะครับ หรือใครอยากจะออมไว้สำหรับไปเตรียมดาวน์รถดาวน์บ้าน ก็เหมาะสมมากๆครับ มันไม่ได้สั้นเกินไปจนแบบไม่มีผลตอบแทนเนาะ เราก็ไม่ได้ยาวเกินไปที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันอึดอัดเกินไป อันนี้เหมาะสมมากๆนะสำหรับ เจ็ด เดือน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ แบบที่สองนะครับ อันนี้ยาวขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นฝากประจำพิเศษระยะ สิบสี่ เดือนครับ แต่ได้ดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีโอ้เยอะที่สุดในตลาดแล้วครับ ถ้าเกิดเราไปเทียบกับฝากออมทรัพย์ทั่วไปหรือออมทรัพย์ดิจิตอลตัวนี้เยอะกว่าเยอะเลยนะนะครับ แนะนำมากๆครับ ขั้นต่ำในการฝากก็ หนึ่งหมื่น บาทเท่ากัน แล้วก็รอรับดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อครบกำหนดฝากนั่นเอง ทีนี้ถามว่าเอาไปใช้อะไรล่ะ การฝากแบบ สิบสี่ เดือนสำหรับตอมนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นฝากตอนนี้เนี่ยมันจะไปจบอยู่ประมาณช่วงสิ้นปีปีหน้า เฮ้ย ถ้าเกิดใครมีโปรเจกต์นะครับ อยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ หรือเราเตรียมโปรเจกต์ในการเซอร์ไพรส์ครอบครัวของเราด้วยทริปท่องเที่ยวนะครับ หรือของขวัญปีใหม่เนี่ยตอมว่ามันต้องเริ่มเก็บตั้งแต่ตอนนี้ ฝากประจำพิเศษระยะ สิบสี่ เดือนช่วยคุณได้ครับ เพราะดอกเบี้ยสูงที่สุดในตลาดแล้ว แล้วก็ safe safe ครับ เงินต้นไม่หายการันตีเลย แล้วก็ได้ดอกเบี้ยสูงอีกด้วย ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับฝากประจำระยะสั้นทั้ง เจ็ด เดือนและ สิบสี่ เดือนนะครับ ถ้าเราเปิดบัญชีแล้วก็มีเงินฝาก หนึ่ง ล้านนะครับ เราจะได้สถานะพิเศษคือกรุงศรีพรามไปทันทีเลย ส่วนใครที่เปิดบัญชีแล้วมีเงินฝาก ห้า ล้านบาท เราจะได้สถานะกรุงศรี Exclusive ไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าเราจะได้รับสิทธิพิเศษจากธนาคารเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลย เป็นสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจากการที่เราฝากประจำใน สอง แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางกันสักเล็กน้อยครับ เพื่อยืนยันนะครับว่าดอกเบี้ยสูงสุดในตลาดจริงๆ พวกเราจะเห็นได้ว่านะครับในการฝากประจำช่วง หกถึงสิบเอ็ด เดือนเนี่ยนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกินขาดเลย ได้ดอกเบี้ยสูง แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนอีกด้วย แถมยังไม่ได้จำกัดจำนวนเงินฝากสูงสุดอีกด้วยนะครับ คือหลายๆเจ้าอาจจะมีการจำกัดบ้าง แล้วก็ในส่วนของเงินฝากที่เกิน สิบสอง เดือนเนี่ยหลายๆธนาคารจะมีระยะฝากที่ยาวขึ้นมาหน่อย เช่น ยี่สิบสี่ เดือน ส่วนถ้าระยะ สิบสี่ เดือนนั้นเนี่ยของธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่ตอมแนะนำมาต้องบอกว่าดอกเบี้ยสูงสุดจริงๆนะครับตารางนี้ก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทำตัวฝากประจำระยะสั้นเนี่ยได้ดอกเบี้ยสูงที่สุดจริงๆครับส่วนใครที่อยากจะออมเงินยาวขึ้นมาหน่อยนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งมาแนะนำเป็นฝากประจำปลอดภาษีระยะ ยี่สิบสี่ เดือนครับได้ดอกเบี้ยถึง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวโอ้โห คุ้มสุดๆนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำนะครับในการที่เราจะฝากประจำเนี่ยคือ ห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น เพราะนั้นใครอยากจะออมเงิน ใครอยากจะฝึกวินัยในการออมเงิน สามารถที่จะใช้การฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนตัวนี้ได้ ลองมาดูกันครับว่าตารางเปรียบเทียบกับเงินฝากในตลาดนะครับ น่าสนใจไหม ตารางที่ต้องเอามานะครับเป็นการเปรียบเทียบฝากประจำแบบปลอดภาษี ส่วนใหญ่ในตารางนะ ยี่สิบสี่ เดือนหมดเลย จะสังเกตได้ว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้ดอกเบี้ยที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เรียกได้ว่าเยอะที่สุดในตารางนี้แล้วนะครับ พิเศษสุดๆเลยช่วงนี้สำหรับฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือน เพียงเราเข้าไปสมัครบริการตั้งโอนเงินล่วงหน้าใน เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอป แล้วก็ตัดบัญชีสำเร็จเพื่อฝากเงินเข้าไปในเดือนเดียวกันนะครับ เราเลือกรับฟรีเลยครับ Starbucks e-coupon หรือ Shopee e-coupon มูลค่า สองร้อย บาท ตอมทิ้งลิงก์ในใต้ description ไว้ให้ด้วย พวกเราสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ เรียกได้ว่าดอกเบี้ยก็ขาขึ้นแล้วนะครับ และตอนนี้ก็มีฝากประจำที่ได้ดอกเบี้ยสูงๆ ออกมาให้เราได้เลือกสรรกันแล้ว วันนี้ทั้ง สาม ตัวที่ตอมหยิบยกมาก็ยอดเยี่ยมมากนะครับ ใครชอบสั้นๆก็ เจ็ด เดือน สิบสี่ เดือน ใครอยากจะฝากระยะยาวหน่อย พักเงินยาวหน่อย ปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนก็มีให้เลือก ใครอยากศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ใต้ description ตอมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้ว ไปดูข้อมูล ไปดูเงื่อนไข ดูรายละเอียดได้เลย ใครมีคำถาม มีข้อสงสัยนะครับ สามารถถามเข้ามาผ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดความรู้ดีๆ กับไดอารี่การเงิน ติดตาม Money Diary ทุกช่องทางนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ